สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูหนูนาจะมาสอนเรื่องฟังก์ชันนะคะ นักเรียนสามารถดูหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเล่ม 2 นะคะ ของสสวทควบคู่ไปได้นะคะ หน้า 16 ค่ะเอามาดูกันค่ะ ฟังก์ชันหมายถึงอะไร ฟังก์ชันนะคะหมายถึงความสัมพันธ์ ซึ่งคู่อันดับ 2 คู่ใด ๆนะคะ ของความสัมพันธ์นั้น ถ้ามีสมาชิกตัวหน้าเหมือนกันแล้ว สมาชิกตัวหลังต้องเหมือนกันอะลองมาดูนะคะ ครูให้ตัวอย่างก็คือมีเซตของ R1 R2 R3 ลองมาดูที่ R1 นะคะ โดเมนคือค่า x range คือค่า y ข้อนี้คู่อันดับนะคะลบ2 5 แล้วก็อะไรคะ 5 กับ 7 0 กับ 1 แล้วก็คู่อันดับสุดท้าย 4 กับลบ2เวลานักเรียนสังเกตนะคะ มาดูง่ายๆเลยว่ามีสมาชิกตัวหน้าซ้ำกันหรือไม่นะคะ ข้อนี้สมาชิกตัวหน้าประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ มีลบ2 5 0 4 สังเกตว่าสมาชิกตัวหน้าไม่ซ้ำกันเลย ข้อนี้เป็นฟังก์ชันแน่นอนค่ะ นักเรียนแค่สรุปว่าเป็นฟังก์ชันเนื่องจากอะไรคะ สมาชิกตัวหน้า ไม่มีสมาชิกตัวหน้าที่ไปจับคู่กับตัวหลังมากกว่า 1 ตัว หรือนักเรียนสรุปว่าเนื่องจากสมาชิกตัวหน้าไม่ซ้ำกันก็ได้ค่ะมาดูที่ R2 นะคะ โดเมนของครูประกอบด้วยอะไรบ้างเนี่ย มีลบ5มี 0 มี 6 แน่นอนค่ะนักเรียนค่ะ เวลามาจับคู่กันแล้วคู่อันดับของครูเป็นลบ5 3 0 3 แล้วก็ 6 3 สมาชิกตัวหน้าไม่ซ้ำกัน ข้อนี้เป็นฟังก์ชันค่ะครูให้เหตุผลไปว่าเนื่องจากไม่มีสมาชิกตัวหน้าที่ไปจับคู่กับสมาชิกตัวหลังมากกว่า 1 ตัว โอเคค่ะ ตัวสุดท้ายเลยนะคะ R3 โดเมนของครู นี่มีเลข 1 เลข 8 เลข 0 นะคะ เรนจ์ของครูก็มีลบ5 2 1แต่เรามาดูเส้นนี้ค่ะ เวลาจับคู่กัน 1 คู่กับลบ5 1 คู่กับ 2 8 คู่กับ 1 แล้วก็ 0 คู่กับ 1 ตัวที่เราสนใจคือตัวไหนคะ นี่ค่ะสมาชิกตัวหน้า สมาชิกตัวหน้า สังเกตว่ามีสมาชิกตัวหน้าซ้ำกัน นั่นก็คือ 1 กับลบ5แล้วก็ 1 กับ 2 โอเคนะคะ ถ้ามีสมาชิกตัวหน้าซ้ำกัน เขาบอกว่าซ้ำกันได้นะคะ แต่ตัวหลังก็ต้องซ้ำกัน แต่เผอิญของเราตัวหลังซ้ำกันไหมคะ ตัวหลังก็ไม่ซ้ำกัน ดังนั้นข้อนี้ไม่เป็นฟังก์ชัน เพราะ มีอะไรคะ 1คู่อันดับ 1 กับลบ5และ 1 กับ 2 โอเคค่ะ ง่ายๆเลย ข้อนี้เรื่องฟังก์ชันนะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการทบทวนให้นักเรียนนะคะ ทบทวนความเข้าใจของนักเรียน นักเรียนนะคะ ครูจะให้นักเรียนเขียนความสัมพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ ที่เป็นฟังก์ชันและไม่เป็นฟังก์ชันมาอย่างละ 5 ข้อนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนก็สามารถกอคลิปนะคะ กลับไปได้แล้วก็ดูซ้ำไปซ้ำมาเพื่อทบทวนความเข้าใจของตัวเองแล้วสงสัยตรงไหนนะคะ ก็ให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ